สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนช่องน้ำตาลบ้านนานะคะ วันนี้น้ำตาลก็พาทุกท่านมาที่สำนักปู่คำแสน ก็มาขอโชคขอลาภเดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ
วันนี้ป้ามาจากขวาวสินรินทร์นะคะ วันนี้มาขอโชคขอลาบกับปู่แสนคำค่ะ งวดที่แล้วนะป้าถูกเต็มเต็มๆนะคะ วันนี้จะมาเอาอีกค่ะนี่ค่ะ งวดที่แล้วนู่นไงอยู่อยู่อยู่ในเสาค่ะ เต็มเต็มๆเลยค่ะ งวดที่แล้วป้าถูกเต็มเต็มๆได้ตั้งหลายแสนค่ะ วันนี้ป้าก็จะมาเอาอีกค่ะ
วันนี้เลขที่ได้แล้วค่ะ
วันนี้เลขที่ได้ค่ะนี่เลยจ้ะนี่เลยจ้ะเลขนี้ค่ะ
ได้อืม ได้จากมือปู่เลยค่ะ
ได้มาจากมือปู่เลยค่ะ เนี่ย เต็มเต็มๆเลยจ้ะ
อืม
จะไปเสี่ยงดวงอีกยังไงยังไงก็ต้องเต็มร้อยค่ะ
มาแน่นอนใช่ไหมคะ
เออใช่ค่ะมาแน่นอนค่ะ เต็มร้อยค่ะ เอารางวัลที่หนึ่งเลยจะเอาเลยค่ะ
ពីមុន លោកគ្រូអើយ
สักสิบสองล้านค่ะสามสิบล้านก็เอาค่ะ
នេះ តែช่วยគេ យែកដល់
งวดนี้จะเอาจริงๆแหละค่ะ งวดนี้นะ
งวดที่วันที่สิบหกครับ ออกตรงเสานี้ครับหกหนึ่งครับ ปูให้สี่เจ็ดศูนย์แล้วดูดิ
នឹងទេ ដល់ទៅណា
ถูกถูกนะถูกนะถูกนะเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ได้เลขอะไร
បាទទៅនឹង ទៅដល់
เยี่ยมเยี่ยม
ไหนปู่
ទៅណា
เยี่ยม
ให้ตัวไหน
អើយ
นี่นะคะมาแล้วนะคะ ปู่ให้เลขแล้วนะคะ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะเยี่ยม
แปดสองหก
เยี่ยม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 ค่ะ
ก็ទៅ នេះណោះ
នោះ ហើយចង់ឃើញខូតឃើញ ขีดน้อง ស្លឹក មលូ นะ
เคยแต่ดูใบดูใบดูใบ
โอ้
เราเข้าใจแกต้องเทดูใบไม่ได้ดูใบ
ใบพลูใบพลูใบพลูไม่ใช่ดูใบค่ะ
อ่ะนี่อ้อยโชคอ้อยเรียบ
เอาสา
อยู่เต้านี่
ไปจีเข้าใจแต่ประเทศดูใบไม่ไม่ได้ดูใบ
อืมเอาอืมอ้อยกีเนี่ยเหมือน
ไป
ปู่จะให้ใบพลูศักดิ์สิทธิ์
ราเวอร์อาราเวอร์ใหญ่อยู่เนาะ
ดูก่อนเองนะคะดูกันเอาเอง
ดู
นี่นะคะ ปู่ให้กับมือ แสดงว่างวดนี้เนี่ยมาเต็มเต็มแตกเต็มเต็มอีกแล้วค่ะ
เยี่ยมนะคะ เยี่ยมค่ะ